มาแบบเงียบๆมาแบบสายลับมาแบบ เงียบๆค่อยๆโจบโอ้ยเอา ต่ำหลังคาอายว่ะแม่งเอ้ย หลังคาเขาทำทำไมต่ำจังวะเมื่อกี้นี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
จริงอ่ะ ถ้าแบบว่าเราหาใคร
<laughs> ไปแล้วเว้ย โอ้ย กูไม่จับแล้วก็ได้ถ้าจะยากขนาดนี้รูปปั้นมันใช้ที่ตั้งไหมเนี่ยเฮ้ยรูปปั้นมันทำให้ฉันดูแย่ดูมันขำดูมันขำดูมันขำขำเหรอฮะขำเหรอตลกเหรอเออตลกใช่ไหม ตลกตลกตลกเอออย่าให้ศูนย์อย่าให้ศูนย์พี่มาใหม่แล้วน้องเยอะ รอบนี้ได้แล้วมาทำอะไรที่สภาเลยครับเห็นน้ำดงมามองอยู่แถวที่มันเปลี่ยนบัตรนะ
มาใส่รูปบัตรค่ะ
โอ้เหรอแล้วมันได้หรือยังครับ
ได้ละคะ
โอ้จริงเหรอดูคนเดียวเกรงว่าเดี๋ยวมันจะบักคนอื่นไม่เห็นด้วยเลยสิครับให้ผมช่วยดูให้ไหมครับ
อ่ะหนึ่ง
สองสามอุ้ย เสียงเป็นไร
ขึ้นไหมพี่ขึ้นไหม
ขึ้นครับวันนี้ผมเป็นหน่วยตรวจตาบัตรแห่งเมืองหกสิบสี่บิตครับยินดีให้บริการครับพ่อกันเด้อจับกันยากแม่ง
อ๋อ